สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว เช่นเคย วันนี้วันที่ 24 เดือน 11 นะครับ เมื่อวานให้คู่คริสตัลพาเลซนะครับผมเจอกับเบอร์ลี่นะครับผม ก็ต่ำมาจริงๆนะครับผมแต่ว่าคริสตัลพาเลซยิงไม่ได้นะครับ ก็จบสกอร์เบอร์ลี่ชนะไป 1-0 นะครับ ก็เสียไป 2 วันติดแล้วไม่เป็นไรครับ วันนี้น่าจะคงไม่เสียนะ มาเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อวันนี้ดีกว่านะ เราไม่เป็นไร มีได้มีเสียกันไป แต่ส่วนมากจะได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาวิเคราะห์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ คู่แลนนะครับผมสเตดแลนเจอกับเชลซีเวลาเที่ยงคืน 55 นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า เข้าโปรแกรมแล้วก็ไปดูสถิติของทั้งสองนะครับสเตดแลนเจอกับเชลซีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแลนทำได้กี่ประตูนะ ทำได้ 2 ประตูนะครับทำได้2ทำได้ 2 มาดูฝั่งของเชลซีนะครับ 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 นะครับ โอ้โห กดยับเลยครับอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูคะแนนเชลซีอยู่อันดับ 1 คะแนน 7 นะแลนอยู่อันดับ 4 คะแนน 1แลนอยู่อันดับ 4 คะแนน 1 เชลซีอันดับ 1 คะแนน 7 โอเค มาดูราคานะครับ ราคาเชลซีต่ออยู่ที่ 1 ลูกนะ แล้วก็สูง 2.5 ควบ 3 นะครับ เชลซีสูง ต่อ 1 ลูกนะครับผม แล้วก็สูง 2.5 ควบ 3 นะครับ โอเค ก็ครบเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์คู่นี้กันนะครับ คู่นี้น่าจะเล่นไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมสูตรให้ออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีโอกาสสูงอยู่ที่ 74% นะครับ สูตรก็แนะนำสูงแรกแล้วก็สูงเต็มมาเลยนะครับ ผมก็ว่าไปตามนั้นนะครับ ส่วนโอกาสที่จะชนะก็แน่นอนครับ ก็ต้องเป็นฝั่งเชลซีแน่นอนนะครับผมก็กดไปเยอะขนาดนี้นะ ทีมเยือนเชลซีก็มีโอกาสชนะอยู่ที่ 66% นะ ส่วนเจ้าบ้านก็มีอยู่แค่ 29 นะครับผม ในราคา 1 ลูกนี่ก็เล่นเชลซีก็ได้นะครับผม แต่เอาชัวร์ไปเล่นสูงดีกว่าครับ สูงแรกสูงเต็ม เดี๋ยวเรามาดูสถิติที่เคยพบกันสักหน่อยนะ ในบ้านเชลซีนะที่เคยพบกันแค่ครั้งเดียวในบ้านเชลซีก็เชลซีก็ชนะไป 3-0 นะครับ ก็ฟันธงเลยครับคู่นี้นะครับ ก็เล่นไปที่สูงเต็มครับ เล่นไปที่สูงเต็มแล้วก็สูงแรกนะครับ สูงเต็มหรือสูงแรกก็ได้นะครับผม ส่วนใครอยาก จะใครชอบเต็งก็เต็งไปที่เจ้าเต็งไปที่ทีมเยือนเชลซีนะครับผมเต็งไปที่ทีมเยือนเชลซี โอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมก็พลาดมา 2 วันแล้ววันนี้คงไม่น่าพลาดนะครับ ส่วนใครที่สนใจโปรแกรมก็ ทักเข้ามาที่แฟนเพจด้านล่างได้เลยนะครับผมก็จะตอบและจะคอยช่วยเหลือนะครับผมใครสงสัยอะไรก็ทักเข้ามาได้เลยนะ โอเคก็ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ